พยัคฆราชซ่อน เล็บ ภาคสองเล่มที่สิบสองตอน กวากง รับเคราะห์ เสี่ยสินครุ่นคิดอย่างซึมเศร้าหารู้ไม่ว่าที่ข้างกายเพิ่มคนผู้หนึ่ง จวบกระทั่งคนผู้นี้นั่งลงที่ด้านข้าง มันค่อยรู้สึกตัว จากนั้นจมูกสูดได้กลิ่นหอมจางๆชนิดหนึ่ง คิดอะไร เสี่ยหวีเฟยยกมือตบแต่งผมเผ้าที่ยุ่งเหยิงเล็กน้อยของมันพลางก็ถามเสียงนุ่มนวล เสี่ยสินยิ้มพลางแล้วบอกว่า ไม่ได้ครุ่นคิดอันใดเพียงแต่เหน็ดเหนื่อย โอ้ยความจริงเข้าใจว่าพอรับบาดเจ็บจะได้นอนพักฟื้นในบ้าน คิดไม่ถึงยังเหน็ดเหนื่อยกว่ายามใดเสี่ยสินไม่ต้องการเปิดเผยความคิดออกไปมันไม่ต้องการให้คนทางบ้านเป็นห่วงแทนมัน ภรรยาและอนุภรรยาของมันแทบร่วมทุกข์ ตกระกำลำบากพร้อมกับมัน มันหวังให้สตรีของตนเองเสพสุขมากกว่านี้ เสี่ยวีเฟยย่นจมูกกล่าวขึ้นว่าเราแย่นายผู้เฒ่าของบ้านเรา ไม่ใช่เก่งกล้าสามารถหรอกหรือ ฉะไหนตัดพ้อว่าเหน็ดเหนื่อยแล้ว มีแต่ท่านลำบากผู้อื่นไม่ลำบากหรือ เสี่ยวตี้ตี้น้อยใกล้คลอดแล้ว ส่วนซีหลิน ห่างอีกไม่กี่วันต่อจากนั้นถึงรอบของจือฉีกับเย่อนา ตอนนี้เรื่องทางบ้านล้วนผลักไสมาที่ฮูหยินใหญ่กับข้าพเจ้า แม้แต่อิงเจียพี่สาวยังรับภาระไปไม่น้อยกล่าวไปกล่าวไป ใบหน้าก็ปรากฏรอยยิ้มที่อ่อนหวานขึ้น ตระกูลหยางมีบรรดาศักดิ์สูงส่ง สมาชิกก็เพิ่มพูน นางไหนเลยไม่เบิกบานใจได้ ถึงแม้ว่านางถือกำเนิดจากตระกูลสูงส่ง แต่ทางบ้านตกต่ำ ตัวเองได้รับความลำบากไม่น้อย นอกจากต้องแบกรับภาระดูแลบ้านช่องตั้งแต่เล็ก ทั้งยังต้อง ปกปิดพี่ใหญ่ มิให้ล่วงรู้ความลับของนาง เนื่องเพราะได้รับความลำบากมากมาย ดังนั้นนางทนุถนอมความสมบูรณ์พูนสุข ในตอนนี้ยิ่งกว่าผู้ใด เสี่ยสินมองดูภรรยารัก เห็นนางเผยอแย้มยิ้ม ถ่ายทอดบอกเรื่องภายในบ้านด้วยท่าทางที่พึงพอใจ พลอยบังเกิดความรู้สึกเป็นสุข ในฐานะสามีและบิดา ความสุขสบายของบุตรภรรยา ใหญ่ไม่ใช่สร้างความพึงพอใจให้อย่างยิ่งยวด เซี่ยหวีเฟยพอเอ่ยถึงเรื่องในบ้าน ก็บอกกล่าวไม่หยุด หลังจากบ่งบอกเป็นเวลานาน ค่อยพบว่าเสี่ยสินมองดูนางอย่างยิ้มแย้ม ต้องกล่าวอย่างขุ่นเคืองแง่งอนอยู่บ้างว่า ไฉนมองดูผู้อื่นเช่นนี้ เสี่ยสินยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าเรามองดูท่านจากยาโถที่เจ้าเล่ห์เพทุบาย ตอนนี้กลายเป็นสตรีสาวที่อ่อนโยนนุ่มนวลคนหนึ่ง เซี่ยหวีเฟยเชิดปากน้อยๆแล้วกล่าวว่าเป็นไร รังเกียจว่าผู้อื่นชราแล้ว เสี่ยสินหัวเราะออกมาแล้วกล่าวว่า <laughs> ท่านอายุมากน้อยเท่าใดไฉนบอกว่าชราแล้ว หญิงสาวมีความงามของหญิงสาว สตรีที่แต่งงานแล้วก็มีเสน่ห์ของสตรีที่แต่งงานแล้ว ครั้งกระโน้นซุกซนน่ารัก ยามนี้ความเฉลียวฉลาดยังคงอยู่ หากเพิ่มความอ่อนหวานอีกส่วนหนึ่ง ระหว่างกุหลาบหนูกับดอกโบตัน หากให้เราเลือกอย่างหนึ่งอย่างใด คงสร้างความลำบากใจแก่เราแทบตายแล้ว <laughs> เสี่ยวีเฟยหัวร่อคิกคักคำหนึ่ง ยื่นนิ้วมือเรียวงามจิ้มใส่หน้าผากมัน กล่าวขึ้นว่าครั้งกระโน้นข้าพเจ้าท่องทั่วแผ่นดิน ไม่ทราบว่ามีคนบุญหนักศักย์ใหญ่ คุณชายเชื้อพระวงศ์ใดถูกข้าพเจ้าหลอกจนหัวหมุน นึกไม่ถึงว่ากลับพลาดท่าให้กับลิ้นลมคมคายของท่าน คำลิ้นลมคมคายพอกล่าวจากปากเห็นเสี่ยสินจับจ้องมองปากจิ้มลิ้มของตัวเอง ดวงตาเต็มไปด้วยรอยยิ้มเสี่ยวีเฟยฉลาดหลักแหลมเพียงไหนอย่าว่าแต่ทั้งสองเป็นสามีภรรยาหลายปี ไม่ต้องใช้ความคิดก็ทราบว่ามันนึกถึงอันใด ดังนั้นสองแก้มแดงซ่าน กำหมัดทุบใส่มันเบาๆกล่าวอย่างขุ่นเคืองแง่งอนว่า ท่านมีสภาพเช่นนี้ยังคิดทำอะไร เสี่ยวีเฟยสคลานปานบุผา ยามนี้สองแก้มแดงซ่าน ยิ่งเพิ่มเสน่ห์ความเย้ายวนเสี่ยสินชมดูจนหวั่นไหวใจโอบเอวของนางเบาๆกล่าวขึ้นว่า คืนนี้รั้งอยู่เป็นเพื่อนเราเถอะ เสี่ยวีเฟยค้อนมันวงหนึ่งกล่าวขึ้นว่า ท่านรับบาดเจ็บถึงเพียงนี้ ยังคิดอ่านทำการอันใด ยังคงสงบจิตใจรักษาตัวเถอะ ปากกล่าววาจาใบหน้ายิ่งมายิ่งแดงเปล่งปลั่งกว่าเดิม เสี่ยสินยิ้มกะลิ้มกะเลียกล่าวขึ้นว่าเนื่องเพราะรับบาดเจ็บ ไม่ต้องการให้ปากแผลปริแตกจึงบอกให้เสี่ยเสี่ยซึ่งเป็นชื่อเล่นของเสี่ยวีเฟย อยู่เป็นเพื่อนเราเสี่ยวีเฟยกรอกตาหยาดเยิ้มแล้วกล่าวว่า คนเลวท่านคิดอะไรอีก นางยามกล่าววาจาเหล่านี้ก็แสดงความแง่งอนของหญิงสาวออกมา เสี่ยสินหัวร่อเฮอหะแล้วกล่าวว่า ย่อมนึกถึงชิวหาของเหนียงจือซึ่งเป็นคำเรียกภรรยาทั้งสองกล่าวเกี้ยวพาราสีซุ่มเสียงจึงแผ่วเบาลง เสี่ยวอิงพอดีกลับจากการส่งแขกได้ยินทั้งสองกระซิบกระซาบกันคลับคล้ายเป็นคำคนเลวยังมีคำชิวหาไม่ทราบทั้งสองเล่นทายปริศนาอันใดเสี่ยสินอ้อนวอนว่าเหนียงจือรับปากเราได้หรือไม่ เสี่ยหวีเฟยกล่าวด้วยใบหน้าแดงสดใสว่า ท่านผู้นี้เจ้าชู้กลุ่มกลิ่มที่สุด เสี่ยสินหัวร่อเฮอฮะกล่าวว่านี่จึงเป็นธาตุแท้ของบุรุษ เสี่ยหวีเฟยค้อนมันวงหนึ่งกล่าวว่า ท่านยังกล่าวอีกครั้งแรกที่ท่านนำตัวอูหลันถูยานั้นกลับมา พวกเรายังเข้าใจว่าท่านเปลี่ยนนิสัยเพียงช่วยเหลือผู้อื่นมาจากแดนวาลามิคาดหลังจากนั้นยังไปมาหาสู่กันไม่ขาดสายท่านบอกมาตามตรง ใช่ชมชอบผู้อื่นหรือไม่ เสี่ยวอิงที่ข้างประตูพอฟังหัวใจต้องเต้นถี่เร็วขึ้น ต้องการฟังว่าเสี่ยสินตอบว่าอย่างไร เสี่ยสินเพิ่งอ้อนวอนภรรยารับปาก คืนนี้จะได้ลิ้มลองรสชาติของชิวหา ไหนเลยกล้าสะกิดความหึงหวงของนางขึ้นมา พอฟังจึงกล่าวอย่างเหยียดหยามว่า ท่านล้อเล่นอันใดยาโถนั้นไม่มีหน้าอก ไม่มีตะโพกหากพบเห็นยามค่ำคืนโดยไม่เห็นหน้าค่าตายังไม่ทราบว่าด้านใดเป็นด้านหน้าด้านใดเป็นด้านหลังเราไหนเลยพึงตาต้องใจนางเซียวอิงพอฟังถึงกับขุ่นแค้นแทบอกระเบิดอิสตรีไม่มีผู้ใดไม่ใส่ใจกับรูปร่างหน้าตาตัวเอง โดยเฉพาะคำพูดนี้ยังกล่าวจากปากบุรุษที่ตัวเองบังเกิดจิตปฏิพัทธ์นางก้มศีรษะมองดูหน้าอกตัวเองพบว่าบดบังจนไม่เห็นปลายเท้าตัวเองต้องร่ำร้องในใจ นี่ยังเล็กอีกท่านต้องการให้ใหญ่โตเพียงใด ไม่กลัวท่านอึดอัดขาดใจตายหรือ ยังมีตะโพกกุลสตรีแดนจงหยวนจึงตะโพกเล็กจนเหลือเชื่อ ผู้อื่นเติบโตขึ้นบนทุ่งหญ้าฝึกวิชาขี่ม้ายิงธนูตั้งแต่เล็ก ตะโพกนี้ เสี่ยวอิงลูบคลำตะโพกตัวเอง สัมผัสถูกความกลมกลึง ทั้งเต่งตึงราวกับผลท้อที่สุกงอมต้องคลุ่นคิด ตะโพกเช่นนี้กลับมองว่าเป็นบุรุษท่านตาบอดหรือไร นางขุ่นเคืองจนคิดโถมเข้าไปพิสูจน์ร่างกายตัวเองเรียกศักดิ์ศรีตัวเองกลับคืนมาเสี่ยวีเฟยภายในห้องหัวร่อเฮฮะแล้วกล่าวว่า เป็นความจริงหรือเหตุใดข้าพเจ้ารู้สึกว่าท่านกล่าวไม่ตรงกับใจ ในความเห็นข้าพเจ้า เมื่ออูหลันถูยานั้นอยู่ข้างกายท่าน ท่านดูเหมือนมีความสุขยิ่งเสี่ยสินนึกถึงความสุขทางเพศในคืนนี้จึงรีบแก้ต่างว่าไม่มีเรื่องเช่นนั้น ยังไม่ใช่เพราะนางรู้จักภาษาถูเจีย ต้องการความช่วยเหลือจากนาง ท่านเข้าใจว่าเราจะแยแสสนใจนางหรือ ทั้งไม่มีหน้าตาไม่มีรูปร่างทั้งเจ้าอารมณ์ยามดุร้ายขึ้นมาโอ้ยเรากระทั่งเอ่ยถึงยังไม่เอ่ยถึงท่านลองนึกดูเถอะสตรีบนทุ่งหญ้านางหนึ่งพยศดุร้ายถึงเพียงไหนเรายังเหลือบแลนางหรือเสี่ยวีเฟยหัวรอกคิกออกมากล่าวขึ้นว่าเอาเถอะนินทาว่าร้ายพอแล้วกระมัง ท่านก็ไม่ต้องรีบร้อนแก้ต่าง ข้าพเจ้าจะไม่สร้างความลำบากแก่ท่านแล้วเสี่ยสินเห็นนางผุดลุกขึ้นหมายจากไปจึงรีบกล่าวขึ้นว่าท่านคิดไปที่ใดเสี่ยวีเฟยกล่าวอย่างขุ่นเคืองว่าต้าเหล่าแหย่ซึ่งหมายถึงนายผู้เฒ่าใหญ่โตฟ้ายังสว่างเรืองรองท่านคงไม่ให้ผู้อื่นอยู่เป็นเพื่อนท่านตั้งแต่ตอนนี้กระมังท่านอยู่ว่างแทบตายข้าพเจ้ายังมีงานการต้องกระทำความจริงเป็นห่วงอาการบาดเจ็บของท่านจึงแวะมาชมดูไหนเลยจะคาด เสี่ยสินพอฟังทราบว่ารายการบันเทิงในคืนนี้ถูกกำหนดแน่นอนแล้ว จึงยิ้มระรื่นแจ่มใสกล่าวขึ้นว่า ตกลงเหนียงจือไปทำงานของท่าน เสี่ยวีเฟยพอจากไปเสี่ยวอิงก็เข้ามาแทนที่หยุดยืนอยู่เบื้องหน้าเสี่ยสินใช้สายตามองจากที่สูงลงมา เบิกตาจนกลมกว้างเสี่ยสินพอเห็น ลักษณะท่าทางของนางต้องใจเต้นระทึกขึ้นยกสองมือป้องอกทำท่าราวกระต่ายน้อยตัวหนึ่งถามขึ้นว่า ท่าน ท่านคิดทำอะไรหรือเสี่ยวอิงหัวร่อจนเผยเห็นฟันขาวสะอาด สองข้างแก้มปรากฏรอยลักยิ้มวูบหนึ่งแล้วหายวับ จากนั้นปั้นหน้าเคร่งเครียด ยกมือกดใส่หน้าอกเสี่ยสินถามขึ้นว่า ปากแผลขวากงดีขึ้นหรือไม่ เสี่ยสินร้องโอยออกมากล่าวขึ้นว่าโอยอย่าได้กดเจ็บปวดยิ่ง เซียวอิงกล่าวอย่างตื่นเต้นสงสัยว่า ผ่านไปหลายวันยังไม่ดีขึ้นหรือกัวกงท่านร่างกายอ่อนแอนัก กล่าวพลางก็ยื่นมือกดปากแผลอีกล่ะ พวกเราอืม เสี่ยสินร้องเรียกได้ครึ่งคำเสี่ยวอิงก็คว้าหมอนใบหนึ่งกดปากแผลของเสี่ยสินไว้ร้องขึ้นว่าหากว่าร้องอีกข้าพเจ้าจะกดท่านให้ตาย เสี่ยสินส่งเสียงอู้อี้แต่เนื่องเพราะใจขยาดขาดเขลาจึงไม่กล้าขัดขืนเสี่ยวอิงกลายเป็นดุร้ายถึงเพียงนี้ ไม่ต้องถามก็ทราบว่านางได้ยินคำพูดของตนเองเมื่อครู่แล้ว ยาโถนี้กำลังโกรธแค้นเสี่ยสินไหนเลยกล้าตอแยนางเสี่ยวอิงหยีตาลงกล่าวขึ้นว่าเจ็บปวดหรือเสี่ยสินผงกศีรษะระรัวเสี่ยวอิงกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่าต้องขออภัยยิ่งข้าพเจ้าเป็นสตรีที่เติบโตมาจากทุ่งหญ้ามีนิสัยดุร้ายทั้งเจ้าอารมณ์ไม่ทราบว่าความอ่อนโยนเป็นสิ่งใดมือไม้หยาบกระด้างไม่อาจเทียบกับสตรีในแดนจงหยวนได้นางกล่าวอย่างไรก็ไม่สลักสำคัญปัญหาอยู่ที่นางทางหนึ่งกล่าวทางหนึ่งยกมือตบหน้าอกเสี่ยสินเบาๆนางไม่ได้ใช้เรี่ยวแรงเท่าใดพอตบฝ่ามือส่งบอกว่าเจ็บปวดไม่เจ็บปวดบอกว่าไม่เจ็บปวดยังเจ็บปวดอยู่บ้างทั้งสร้างความตื่นเต้นตึงเครียดยิ่งกว่าเนื่องเพราะไม่ทราบว่าฝ่ามือใดของนางตบฟาดเบาๆฝ่ามือใดหนักหน่วงกว่าเดิมเสี่ยสินพยายามฝืนยิ้ม เพื่อแลกกับความเห็นอกเห็นใจของเสี่ยวอิงจนใจที่หมอนหนุนใบใหญ่ปิดบังครึ่งซีกหน้าของมันไว้ต่อให้มันเป็นนักแสดงชายยอดเยี่ยมของต้าหมิงก็ส่งผลกระทบถึงฝีมือการแสดงเสี่ยวอิงหาหวั่นไหวใจอันใดไม่โอ้ยขวกงแหย่ท่านดูหน้าอกของท่านเสี่ยวอิงคล้ายพบเห็นของวิเศษใด ฟุบหน้ากับหน้าอกเสี่ยสินกล่าวชมเชยว่าขวคงแหย่ฝึกฝนจนกล้ามเนื้อหน้าอกทั้งบึกบึนทั้งแข็งแรงต่างกับผู้อื่นที่มีแต่ซี่โครงหากพบเห็นยามค่ำคืนโดยไม่เห็นหน้าค่าตายังไม่ทราบว่าด้านใดเป็นข้างหน้าด้านใดเป็นข้างหลังแต่ว่ากัวกงแหย่ผิดแผกแตกต่างให้ข้าพเจ้าลูบคลำดูนางพลันกลางนิ้วทั้งห้าดุดกรงเล็บเหี่ยวตะกุยใส่หน้าอกเสี่ยสินเสี่ยสินพลันสะบัดศีรษะดิ้นหลุดจากหมอนหนุนที่กดหน้าไว้แผดเสียงร้องว่าช่วยด้วย